สวัสดีครับผม ชื่อ ต๋าทยากรนะครับ วันนี้จะมีโอกาสได้มาอัดคลิปนะครับ แล้วก็คลิปที่อัดวันนี้นะครับ จะเป็นการอัดแบบเป็นช็อตๆนะแล้วจะมีโอกาสได้พูดเรื่องCrowd1ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ จนถึงการจ่ายผลประโยชน์ของCrowd1นะครับ เป็นคลิปนะครับ คลิปแรกครับที่จะมีโอกาสได้พูดวันนี้คืออยากจะบอกถึงเรื่องของโอกาสการสร้างรายได้ก่อนนะครับ คือเหมือนกับว่าเราทุกคนมีความฝัน ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับ ถ้าเราถอดความฝันออกมาเนี่ย เราอยากจะได้บ้าน หลังละเท่าไหร่ ท่านต้อง เขียนความฝันท่านให้ชัดเจน ความฝันเป็นเหมือนเป้าหมายในชีวิตนะครับ ถ้าเราดำเนินชีวิตโดยที่ไม่มีเป้าหมายเนี่ย เราจะไปยากมาก เหมือนเราจะไปเชียงใหม่แต่ไม่สมมติเราจะไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย เราไม่รู้จะไปจังหวัดไหนนะ แล้วเราขับรถไปอ่ะคำถามคือ แล้วท่านจะไปที่ไหนล่ะ แต่ถ้าจะไปเชียงใหม่ท่านก็ต้องตั้งเป้าว่าจะไปเชียงใหม่ถูกไหมถ้าจะไปใต้จะไปอีสานท่านก็ต้องตั้งเป้าว่าจะไปจังหวัดไหนในแต่ละภาค ถ้าท่านไม่ตั้งเป้าหมาย ท่านก็จะเดินดำเนินชีวิตด้วยแบบสเปะสปะถูกไหมครับ วันนี้นะครับการที่เราจะสำเร็จในธุรกิจหรือการที่เราจะสำเร็จในชีวิตได้เนี่ยเราจำเป็นต้องมีเป้าหมายในชีวิต อันนี้ขอพูดอย่างนี้นะครับ ต้องมีเป้าหมายในชีวิตดังนั้นการเขียนฝัน นะครับที่เราอยากจะมีอนาคตแบบไหน เราอยากจะได้บ้านหลังละเท่าไหร่นะครับ บางเพื่อนเพื่อนผมนะครับมีคนหนึ่งนะครับเขาเขียนความฝันเขาเนี่ยเขาต้องการบ้านหลังราคา 10 ล้าน ชัดเจนนะ ราคา 10 ล้าน เขาอยากจะมีรถสักคันหนึ่งนะครับ รถเบนซ์สักคันหนึ่งราคาประมาณสัก 3 ล้าน และอยากจะมีเงินฝากในบัญชี 20 ล้าน เขาพูดอย่างนี้เลย เอาแค่3ข้อนี้ก่อนนะครับ รวมเป็นเสร็จแล้วเท่าไหร่ครับ 20 30 ก็ประมาณ 35 ล้านเนาะ คือเราพอเรามีความฝันเนี่ยว่าเราอยากจะได้ทั้งบ้านทั้งรถแล้วก็เงินเก็บเนี่ยประมาณสัก 30 ล้านยกตัวอย่างนะครับคำถามคือว่าเราต้องมาดูว่าอาชีพอะไรที่มันตอบโจทย์ อาชีพอะไรที่มันสามารถทำความฝันแบบนี้ให้มันเป็นจริงได้ เราเลือกได้ครับในอาชีพ แต่วันนี้ผมขอเสนอCrowd1นะครับCrowd1จะเป็นอาชีพที่สามารถทำความฝันของท่านให้เป็นจริงได้ ด้วยระบบแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ของโลกตอนนี้นะครับ แพลตฟอร์มที่ มันผสมผสานกับ Network Marketing Crowd1ใช้วิธีการ Network Marketing ในการทำให้คนทุกคนเนี่ยในโลกใบนี้นะครับ สามารถใช้บริการแพลตฟอร์มของเขาได้ด้วยแพ็กเกจการเรียนรู้หรือโปรแกรมการเรียนรู้ที่สามารถส่งต่อให้ทั่วโลก แต่ในแพ็กเกจการเรียนรู้หรือโปรแกรมการเรียนรู้เนี่ยครับเขามีกำไรอยู่นะครับเขามีต้นทุนและมีกำไร เขาใช้วิธีการบริหารเอากำไรที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจ่ายตามแผนการตลาดหรือระบบ network ที่เราเคยคุ้นชินนะครับที่เราเคยคุ้นชิน แต่วิธีการของCrowd1เนี่ยมันจะแตกต่างจากทุกบริษัทที่ผมเคยเจอนะครับCrowd1ใช้วิธีการบริหารการตลาดด้วยมุมมองของการที่เอาคนทุกคนเข้ามา แล้วก็รับประโยชน์ร่วมกัน ผ่านการจัดการของบริษัทนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกันในเทปต่อไปนะครับแต่จะพูดวันนี้ก็คือว่าความฝันของท่านเนี่ยท่านต้องดูว่าถ้าวันนี้ท่านมีความฝันอยากจะได้บ้านได้รถหรือมีเงินเก็บสัก 30 ล้าน ถ้าท่านไปทำธุรกิจ ยกตัวอย่างนะถ้าท่านจะได้เงินผลลัพธ์เดือนละล้าน ถ้าเดือนละล้านต้องใช้เวลากี่เดือนครับ30 เดือนถึงจะได้ครบ30 ล้านถูกไหม เดือนล้านนะนั่นคือกำไรนะการที่ท่านจะได้กำไรเดือนล้านท่านคิดว่าท่านต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ครับถ้าทำธุรกิจโดยส่วนใหญ่ประมาณ10 เท่าของกำไรท่านต้องมีเงินทุนประมาณ10 ล้านถึงมีโอกาสสร้างรายได้เดือนละล้านแต่บางคนบอกว่าไม่มีทุนเขาไปทำอะไรครับบางคนทำงานประจำอ่ะผมพูดทำงานประจำเลยเดือนละ 20,000 บาทให้ท่านเก็บเลยครับเต็มๆเลยนะเดือนละหมื่นนะอีกหมื่นเป็นค่าใช้จ่ายปีละ120,000 10 ปีคือ1.2 ล้าน แล้วเมื่อไหร่จะครบ30 ล้านอาชีพหรือว่าธุรกิจที่ท่านเลือกมันมีผลต่อเป้าหมายในชีวิตของท่านหลายคนนะครับตอนวัยรุ่นตอนหนุ่มๆตั้งเป้าดีมากเลยเลิศหรูมากเลยนะครับแต่พอถึงเวลาไปต่อไม่ได้หลายคนก็ลดเป้าตัวเองลงมาคำถามคือวันนี้ครับถ้ามันมีธุรกิจนะครับที่มันสามารถตอบโจทย์ให้กับท่านนะครับที่มันสามารถตอบโจทย์ให้กับท่านและสามารถสร้างความฝันนะครับหรือทำให้ความฝันของท่านเป็นจริงได้นะครับในระยะเวลาแค่2 ปีท่านจะทำไหมครับ ถ้ามีธุรกิจที่สามารถทำให้ความฝันของท่าน30 ล้านเป็นความจริงใช้เวลาไม่เกิน2 ปีท่านสนใจธุรกิจนี้ไหมครับ ถ้าท่านสนใจนะครับเทปต่อไปผมจะบอกว่าธุรกิจนี้คืออะไรเมื่อกี้พูดไปบ้างแล้วคือ Crowd1 นะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับขอให้ท่านเปิดใจนะครับสวัสดีครับ ครับเจอกันใน เรียกเทปที่2เนาะหรือการคลิปที่2นะครับคลิปนี้นะครับจะพูดเรื่องของการสร้างความฝันของ เทปแรกหรือคลิปแรกนะครับที่บอกว่า30 ล้านจะเป็นจริงได้ยังไงผมเสนอวันนี้เสนอบริษัท Crowd1 นะครับ Crowd1 เป็นบริษัทแพลตฟอร์ม บวก Network Marketing ทุกท่านรู้จักแพลตฟอร์มใช่ไหมครับ Crowd1 เป็นธุรกิจแพลตฟอร์มคล้ายๆ Facebook นะครับคล้ายๆ Agoda คล้ายๆ Lazada นะครับทำไมผมพูดใช้คำว่าคล้ายๆเพราะว่าโดย Facebook นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆ Facebook นะครับเป็นการ register ฟรีถูกไหมเขาแต่การที่เราจะลงทะเบียนใช้บริการ Facebook ได้เนี่ยเขาก็ต้องการข้อมูลจากท่านเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องประวัติของท่านชื่อนามสกุลงานอดิเรกจบที่ไหนบ้านอยู่ที่ไหนนะครับอันนี้เป็นเหมือนกับฐานข้อมูลหรือเป็น Data นะครับแต่พอมี Data มากมันกลายเป็น Big Data ทุกท่านดูนะครับว่าทำไมFacebook ไม่ได้มีสินค้าเป็นของตัวเองเลยนะ Facebook ไม่ได้มีเลยมันเหมือนกับ Agoda เนอะ Agoda ไม่มีโรงแรมไม่ได้สร้างโรงแรมหรือเป็นเจ้าของโรงแรมของตัวเองเลยนะแต่ทำไม Agoda เนี่ยมีโรงแรมมากมายที่อยู่ในเรียกว่าแพลตฟอร์มของ Agoda และมีคนมากมายก็ไปใช้บริการผ่าน Agoda เพราะอะไรครับเพราะว่าแพลตฟอร์มกลางเหล่านี้มันมีผลต่อเรียกว่ามันมีผลต่อการที่คนมากมายไป register หรือเป็นแพลตฟอร์มในการรับเรียกว่ารับเหมือนกับรับเป็นสื่อกลางในการที่ให้ผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคมาเจอกันถูกไหมครับมันเหมือนกับเอาละ Lazada อย่างเงี้ยนะ Lazada หรือ Alibaba ก็ได้ Shopee อย่างเงี้ยทุกคนรู้จักใช่ไหมครับคนเหล่านี้ก็จะไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองแต่สร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาแล้วก็สามารถรวบรวมคนที่เป็นเจ้าของ product ต่างๆรวบรวมคนที่เป็นผู้บริโภคมาเจอกันแล้วก็เก็บส่วนต่างของกำไรเก็บค่าโฆษณาบ้างนู่นนี่นั่นบ้างจนทำให้บริษัทเหล่านี้หรือแพลตฟอร์มเหล่านี้ร่ำรวยมหาศาลเลยท่านดูนะครับว่า Facebook รวยไหม Amazon รวยไหม รวยมากๆเลยนะครับ Amazon นี่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะเว็บไซต์นี้นะครับเว็บไซต์ Amazon นะครับไม่ได้มีอะไรเลยครับแต่เพียงแค่ว่ามันเป็นสื่อกลางในการที่ทำให้คนที่เป็นเจ้าของ product แล้วก็เป็นผู้บริโภคมาเจอกันมันก็เหมือน Facebook แรกๆไม่มีอะไรครับผมเชื่อว่าตอน Mark Zuckerberg นะครับคิดแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาก็แค่ต้องการสื่อสารระหว่างเพื่อนกับเพื่อนถูกไหมครับแต่มันเป็นตรงกับจริตมันเป็นตรงกับความต้องการของคนทั่วโลกนะครับเมื่อมันเป็น Big Data ขึ้นมาคนที่เป็นเจ้าของ product ก็อยากได้ลูกค้าใน Facebook ใช่ไหมครับก็จ่ายเงินค่าโฆษณาไปสิครับจ่ายไปสิครับพอจ่ายไป Facebook ก็ร่ำรวยเงินมหาศาลเลยแต่เราได้ใช้บริการแพลตฟอร์มฟรีเราสนุกเราได้แชร์ได้แชะเรากินอาหารที่ไหนเราก็ถ่ายลงไปแต่เขาได้เงินจากเรานะครับเมื่อทุกครั้งที่เราใช้บริการเนี่ยมันก็มีทำให้ user เพิ่มขึ้น การบริการแบบนี้ครับมันเลยเกิดธุรกิจขึ้นมานะครับ Crowd1 ก็ทำแบบเดียวกันครับแต่ Crowd1 ไม่ใช่เป็นการ register ฟรีนะครับ Crowd1 ตั้งโปรแกรมหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าให้คนเขียนโปรแกรมก็เรียกโปรแกรมการเรียนรู้นะครับก็My GitHub My GitHub เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมองค์ความรู้เป็นเหมือนกับความรู้ต่างๆเข้าไปในเว็บไซต์นี้ เมื่อเขาเขียนเว็บไซต์นี้ขึ้นมานะครับในเว็บไซต์นี้มีทั้งหมด33เรื่อง33 item นะครับของความรู้ทั้งหมด แล้วเขาก็ซอยย่อยมาเป็นแพ็กเกจเพื่อเขาจะขายแพ็กเกจการเรียนรู้ถูกไหมครับวิธีการของเขาคือว่าแทนที่เขาจะไปโฆษณา ผ่านช่องทางต่างๆเพื่อจะเสียค่าโฆษณาและได้คนสนใจเข้าไป register แล้วก็ไปซื้อโปรแกรมของเขาถูกไหมเขาไม่ใช้เขาใช้ระบบของการกระจายโปรแกรมการเรียนรู้เนี้ยผ่าน Network Marketing นะครับผ่าน Network Marketing เพราะฉะนั้นวิธีการของ Crowd1 ก็คือว่าเขาใช้วิธีการแบบนี้ก็คือเมื่อเราเข้าไปซื้อโปรแกรมการเรียนรู้ และเราก็สามารถแนะนำต่อหรือบอกต่อได้กำไรที่เกิดขึ้นมันก็มาเฉลี่ยจ่ายตามโครงสร้างแผนการตลาดนะครับสิ่งที่Crowd1ทำตอนนี้นะครับคือแผนการตลาดทุกแผนการตลาดมันมีที่มาที่ไปชัดเจนในCrowd1ดังนั้นวันนี้ครับผมอยากให้ท่านทราบว่าบริษัทCrowd1มีวิธีการจ่ายให้ชัดเจนในทางของการตลาดของเขานะครับดังนั้นแพลตฟอร์มCrowd1จึงแพลตฟอร์มที่นำผู้ใช้ทั้งหมดหรือนำ user ทั้งหมดมารับประโยชน์ร่วมกันในCrowd1งั้นเทปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อท่านจะรู้ที่มาที่ไปของCrowd1นะครับเดี๋ยวเทปหน้าหรือคลิปหน้าท่านจะได้รับฟังว่าในคำว่าแพลตฟอร์มหรือว่าการตลาดที่ทุกคนซื้อ user หรือซื้อแพ็กเกจเข้าไปเนี่ยเราได้กำไรยังไงถูกไหมครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเข้าสู่คลิปที่3นะครับ คลิปที่3นะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่บ่งบอกถึงวิธีการสร้างรายได้นะครับว่าเมื่อสักครู่คลิปแรกผมพูดเรื่องของแพลตฟอร์มไปแล้วว่าCrowd1เป็นแพลตฟอร์มบวก network นะครับแต่คลิปนี้ก็คือกำลังบอกว่าแพ็กเกจการเรียนรู้ที่เราซื้อเป็น member เข้าไปนะครับเราเป็น user เราเป็น member หรือเป็นหุ้นส่วนของCrowd1 Crowd1นะครับใช้ เงินจำนวนมหาศาลนะครับในการเขียนแพลตฟอร์มนี้เพื่อจะสามารถทำการตลาดคู่กับเราในฐานะเราเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจในการจ่ายเงินเริ่มต้นแพ็กเกจไว้อยู่ที่ 4,000 บาทครับเงิน 4,000 บาทใน Crowd1 เนี่ยมันมีความหมายนะครับเงิน 4,000 บาทเราจ่ายไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราได้รับอันดับแรกของ Crowd1 คือเราได้รับแพ็กเกจการเรียนรู้ เราได้ความรู้ต่างๆเพื่อมาศึกษามาต่อยอดชีวิตของเรามาต่อยอดเขาเรียกว่าอนาคตของเราได้จากความรู้ที่เขาเขียนจากผู้ที่ประสบความสำเร็จเมื่อเราได้ศึกษาเสร็จปุ๊บเราเห็นว่าแพลตฟอร์มนี้มันทำเงินได้แพลตฟอร์มนี้สามารถส่งต่อได้เราก็แนะนำคนสิครับเพราะแน่นอนครับ Crowd1 ต้องการระดม user ทั่วโลกมาเป็น member ดังนั้นการระดม user ของ Crowd1 นะครับจึงเป็นเรื่องของการที่ให้เราส่งต่อแพ็กเกจการเรียนรู้นี่แหละครับให้กับเพื่อนของเราถ้าเรามองว่า Crowd1 เนี่ยเมื่อเราเข้าไปซื้อแพ็กเกจมันทำให้เราได้รับประโยชน์เราก็อยากจะบอกเพื่อนเพื่อให้เพื่อนได้รับประโยชน์ด้วยแต่วันนี้ Crowd1 ในแต่ละแพ็กเกจนะครับเขาไม่ได้ให้แค่เรื่องแพ็กเกจการเรียนรู้ครับ Crowd1 เนี่ยเราอยู่ในช่วงของคำว่าการเริ่มต้นตอนนี้ Crowd1 เพิ่งเริ่มต้นในการทำธุรกิจนะครับเขายังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้เมื่อเราเปิดแพ็กเกจใน Crowd1 นะครับเราจะได้สิ่งหนึ่งตามมาเรียกว่า Crowd1 Reward Crowd1 Reward เป็นเหมือนแต้มนะครับที่สะสมและให้ฟรีมาในแพ็กเกจไอ้แต้มตัวนี้ครับมันมีความหมายมากๆซึ่งท่านจะได้ฟังในเทปต่อๆไปนะครับแต่เทปนี้ท่านจะดูก่อนว่าการที่ท่านเป็นสมาชิกหรือเป็น member ใน Crowd1 นะครับรายได้ทางแรกที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของ Fear of Loss Fear of Loss เป็นการเขาเรียกว่าการวางโปรแกรมเพื่อให้เราเองเนี่ยสามารถทำให้ user ของ Crowd1 เพิ่มขึ้นได้นะครับคำว่า Fear of Loss ใน Crowd1 ง่ายๆครับก็คือว่าเมื่อเราเห็นว่า Crowd1 เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มทำเงินได้เมื่อเราเห็นว่า Crowd1 เนี่ยมันสามารถบอกต่อส่งต่อได้นะครับเชิญเพื่อนให้มาร่วมเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับ Crowd1 ได้เราสามารถที่จะให้คนเนี่ยซื้อแพ็กเกจการเรียนรู้เริ่มต้นที่ 4,000 บาทพอเอาแค่ 4,000 บาทนะครับเมื่อเขาเริ่มต้นที่ 4,000 บาทนะครับเขาบอกเพื่อนอย่างเงี้ยไปให้ครบ 4 คนภายใน 14 วันนี่คือ Fear of Loss นะครับเขาบอกเพื่อนเอาความรู้สึกแบบนี้เอาความรู้สึกที่แบบเฮ้ยมันสุดยอดว่ะแพลตฟอร์มนี้มันใช่เลยอ่ะมันสามารถทำกำไรได้มันสามารถที่จะส่งต่อให้คนทั่วโลกได้เพราะคงหรือโปรแกรมการเรียนรู้อย่างเงี้ยมันไปที่ไหนก็ได้ช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมานะครับสินค้ามันไปต่อไม่ได้จริงไหมเพราะแต่ละประเทศมันโดนล็อกดาวน์หมด <laughs> ถูกปะสินค้าไปไม่ได้เคอรี่ส่งไม่ได้ไปรษณีย์ส่งไม่ได้จบแล้วครับสินค้าไปต่อไม่ได้แต่ทำไม Crowd1 โตสวนกระแสเพราะว่า Crowd1 เป็น online product เป็น digital product สามารถส่งต่อไปได้ที่ไหนมี Wi-Fi ที่ไหนมีอินเทอร์เน็ต Crowd1 ก็สามารถทำธุรกิจได้เป็นลักษณะของเรา work from home ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เห็นความชัดเจนว่าเมื่อเราส่งต่อไปยังเพื่อนได้ครบ4คนเอาแค่4คนนะครับ4คนท่านจะได้เงินกลับคืนมานะครับตามแพ็กเกจที่ท่านลงสมมติยกตัวอย่างว่าท่านเป็นแพ็กเกจไว้ใช้เงิน99ยูโรท่านแนะนำเพื่อนนะครับแนะนำเพื่อน4ไว้ก็คือ99ยูโร4ไว้4คนนะ4แพ็กเกจท่านจะได้เงินกลับมาทั้งหมด125ยูโรดูนะท่านได้เงินคืนนะ125ยูโรนะครับนั่นหมายความว่าวันนี้เราทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำแล้วเสร็จเราได้เงินคืนนะครับเราได้เงินคืนเท่ากับว่าที่เหลือคือเราใช้แพลตฟอร์มของ Crowd1 ฟรี ฟรีแล้วก็ฟรียาวๆด้วยตลอดชั่วชีวิตของเราหรือตลอดชั่วอายุ Crowd1 เลย ถ้า Crowd1 อยู่100 ปีเราก็ใช้แพลตฟอร์มของ Crowd1 100 ปีฟรีๆเลยครับ โดยที่ไม่ต้องไปต่อยอด ไม่ต้องไปเติมเงิน ไม่มีคำว่าหมดอายุนะครับ ไม่ต้องรักษายอด มันเป็นระบบที่แบบได้แล้วได้เลย อยู่กับเราตลอดชั่วลูกชั่วหลาน อันนี้คือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้น แต่ถ้าเราแนะนำเกิดสมมุติว่าเนื่องจาก Crowd1 มีทั้งหมด 4 แพ็กเกจ มี White 99 ยูโร Black 299 ยูโร Gold 799 ยูโร ไทเทเนียม 2,499 ยูโร ถ้าเราไปแนะนำ4 Black ล่ะ 4 Black ในรอบ 14 วัน เราจะได้เงินกลับมา 375 ยูโร ได้กำไรนะ เราเป็น White นะ แนะนำ4 Black เราได้มา 375 ยูโร แต่ถ้าเราเป็น White แนะนำ4 Gold ล่ะ Gold 799 เนอะ4 Gold ภายใน 14 วัน เราได้กลับมา 1,000 ยูโร ว้าว เราได้กำไรเยอะเลยนะ แต่แน่นอนครับ บางคนอาจจะมีสังคมที่ดี อาจจะมีเพื่อนที่ดี เขาไปแนะนำตำแหน่งไทเทเนียมล่ะ 2,499 ยูโร เพราะเขาก็ได้แพ็กเกจการเรียนรู้ไป 33 เรื่องเนอะเขาก็ได้แพลตฟอร์มการทำธุรกิจไปเต็ม max ของเขาเลยนะครับ แต่เราจะได้ค่า Fear of Loss นะที่บริษัทจ่ายกลับมาที่เรานะครับ 3,000 ยูโร นี่คือรายได้ที่เกิดขึ้นจาก Fear of Loss ดังนั้นใน Fear of Loss มันจึงเป็นระบบของการเคลื่อนคนด้วยวิธีคิดของการตลาด ถ้าวันนี้เราแนะนำคน 4 คนได้นะครับ แล้ว 4 คนมี สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปที่ 5 แล้วนะครับ ผมจะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เราสามารถส่งต่อได้นะครับ คลิปที่ 5 นี้เป็นพูดเรื่อง matching bonus นะครับ เมื่อสักครู่ผมพูดเรื่อง binary ไปแล้วในคลิปแรกนะครับ ในคลิปที่ 4 นะครับ ในคลิปที่ 5 นี้นะครับ จะพูดเรื่อง matching bonus matching bonus คือแผนการตลาดที่ถูกสร้างขึ้นมาหรือถูกเขียนขึ้นมาเพื่อเติมเต็ม binary matching bonus ส่วนใหญ่นะครับ ทุกบริษัทเครือข่ายจ่ายไม่อั้น แต่Crowd1อั้นจ่ายครับ <laughs> ไม่ได้จ่ายไม่อั้นคืออั้นจ่าย อั้นจ่ายคืออะไรครับ รายได้ที่เกิดจาก matching มันมีกติกาอย่างนี้นะครับว่า คำว่า matching เนี่ยโบนัสเนี่ยบางคนไม่เข้าใจนะ matching เป็นโบนัสคือการที่เรา recruit หรือการเชิญคนเข้ามาเป็น member ใน Crowd1 เราต้องช่วยให้คนคนนั้นสำเร็จ เราต้องช่วยเขาสำเร็จ เกิดรายได้จากโครงสร้าง binary ถ้าเขามีโครงสร้างจาก binary นะครับ สมมุติเขาได้ 10,000 บาท เราจะได้ 10%ของ 10,000 บาท ก็คือ 1,000 บาท อันนี้คือพูดถึงบาทก่อนนะครับ แต่มันจะมีกติกาของการรับ matching bonus นะครับ ถ้าท่านจะรับ matching bonus จากลูก ลูกคือเราแนะนำตรง ถูกไหมอย่างเมื่อสักครู่4นะ สมมติเราแนะนำลูก4เล่นลูกเรา4เราแนะนำครบ4คนเราจะได้ matching ลูก สมมุติลูก4คนเนี้ยเขาได้คนละแสน เราจะได้คนละหมื่น 10%ของแสนคือหมื่นใช่ไหมแต่เราคูณด้วย4ไง เพราะมี4คน เราได้ 40,000เลยนะ ถูกปะแต่ลูกทุกคนได้คนละแสนเราได้ 40,000เพราะลูกมีรายได้จาก binary แต่ถ้าเกิดเราจะลูกไปคลอดลูกเป็นหลานเรา ถ้าลูกเขามีคนละสี่เขาก็ได้ของลูกเขา แต่ถ้าเราจะได้หลานนะครับ เราจะได้รายได้หรือ matching จากหลานเนี่ย เราต้องปรับตัวเองหรืออัปเกรดตัวเองจาก White เป็น Black ตำแหน่งเราต้องเป็น Black นะ เราถึงจะมีโอกาสรับ matching ลูก 10 แล้วก็หลาน 10 ด้วย หลาน 16 คนไง ถ้าวันนี้หลาน 16 คนเขาได้คนละแสนนะเราจะได้คนละหมื่นนะ ถ้าเราแนะนำ8เพิ่มมี 4 คนเป็น 8 ใช่ป่ะ เป็นตำแหน่ง Black แนะนำเพิ่มมี 4 เป็น 8 ลา16 คนนี้เขาได้คนละแสนเราได้คนละหมื่น แต่คูณด้วย16ครับเราได้160,000เลยนะเห็นไหม matching มันมาเติมเต็ม matching มันทำให้เรามีโอกาสรับรายได้เร็วขึ้นจากการที่เราช่วยและสร้างคนให้สำเร็จถ้าวันนี้ หลานไปแตกลูกของเขามันเป็นเหลนเราลูกหลานเหลนเป็นเหลนเรา3ชั้นหรือ gen ที่3เราจะได้ gen ที่3ก็ต่อเมื่อเราเป็นตำแหน่ง Black เหมือนเดิมแต่แนะนำเพิ่มมี4กลายเป็น12 user นะครับเมื่อเรามีแนะนำครบ12 user เหลนได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่เราจะได้ 10% ด้วยถ้าเหลนได้คนละเท่าไหร่เหลนได้คนละแสนสมมติ16แตก4ก็เป็น64เนอะเหลนได้คนละแสนเราจะได้คนละหมื่น 640,000 640,000ทีนี้มันก็ต้องมาดูว่าเราอยู่แพ็กเกจอะไรถ้าเราอยู่แพ็กเกจ White Black Gold มันสูงสุด10,000 ยูโรไงมันก็ไม่เกิน 400,000 ถูกป่ะไอ้ที่เหลือเกินจาก 400,000 มันตัดทิ้งมันไม่จ่ายนะมันจ่ายเฉพาะที่มัน maximum ของการจ่ายนะครับดังนั้นเราต้องรีบอัปเกรดเป็นไทเทเนียมเพื่อจะรับอะไรครับเพื่อจะรับ 20,000 ยูโรไงครับถูกไหมครับดังนั้นอย่าลืมนะครับ matching กับ binary มันไปด้วยกันนะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราจะรับรายได้สูงสุดมันก็ต้องอยู่ที่ matching ด้วยนะครับ matching มันมีผลต่อการทำธุรกิจของ Crowd1 มากๆนะครับเหมือนเราสร้างคนสำเร็จนะครับถ้าหลานลูกหลานเหลนเหลนไปคลอดลูกก็เป็นโหลนเราใช่ป่ะถ้าโหลนเนี่ยก็เยอะนะเราจะได้ 10% เราต้องเป็นโกครับแนะนำเพิ่มอีก4เป็น16แพ็กเกจนะครับลูกหลานเหลนโหลนนะถ้าเราอยากจะได้ matching 5ชั้นลึกเราตัวเองต้องเป็นไทเทเนียมนะครับและแนะนำเพิ่มอีก4กลายเป็น20แพ็กเกจเราแนะนำครบ20แพ็กเกจนะครับแล้วลูกหลานเหลนโหลนหรือและชั้นที่5บางคนเรียกลือบางคนบอกเรียกรวยก็ได้แล้วแต่เราเรียกเลยครับชั้นที่5ได้เท่าไหร่แล้วแต่เราได้ 10% แต่ท่านอย่าลืมนะครับว่าคำว่า network เนี่ยชั้นแรกๆมันน้อยเพราะเราแนะนำได้แค่4ไง4 16 64 256 แล้วก็1,024ทุกท่านคิดว่าถ้าคน1,024เกิดเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เอาไม่ต้องมากหรอกเขาแค่ได้คนละเอา100แล้วกันเขาได้คนละ100เราได้แค่10 บาทแต่ตัวคูณไปเท่าไหร่ครับ1,000 คนไงเราก็ได้10,000เห็นไหมแค่10 บาทเองนะได้ถึงหมื่นนะนี่คือเรื่อง matching นะครับเพราะ matching มันมีผลต่อการทำธุรกิจใน Crowd1 มากๆดังนั้นเทปนี้ผมอยากจะให้ทุกท่านสบายใจว่าเมื่อท่านทำธุรกิจกับ Crowd1 นะครับ Crowd1 มีแผนการตลาดที่พร้อมจ่ายให้กับท่านเป็น real time นะจ่ายเป็นแบบจริงจ่ายยาวแล้วก็ทำให้ท่านเป็นเศรษฐีได้ใน Crowd1 นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ท่านติดตามในเรื่องของการบรรยายแผนการตลาดใน Crowd1 เดี๋ยว ในคลิปหน้านะครับหรือในเทปหน้าจะมีโอกาสได้พูดเรื่องของรายได้ที่มันไม่ได้มาจากแพ็กเกจนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่คลิป 4 แล้วนะครับเรามาพูดต่อว่าเงิน 4,000 บาทนะครับที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับในรายได้ทางที่ 1 คือ Fear of Loss ใช่ไหม แน่นอนครับเมื่อเราแนะนำคนเกิน เราแนะนำคนมาปุ๊บเนี่ย Fear of Loss มันเป็นเรื่องของการที่เราแนะนำตรงแต่โครงสร้างของ Binary มันเกิดขึ้นด้วยครับการวางโครงสร้างซ้ายและขวาเพราะเนื่องจากว่า Crowd1 ใช้วิธีเขาเรียกการตลาด network เป็นแบบ Binary Binary ติดตัวได้แค่2คนครับที่เหลือเราต้องเบี่ยงคนลงข้างล่างเพื่อช่วยทีมให้มีเขาเรียกว่าให้มีกำไรหรือให้มีคะแนนที่จะสามารถมาคำนวณผลประโยชน์ด้วยกันนะครับดังนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่ Crowd1 ทำก็คือว่าไอตัวแผนการตลาดแบบ Binary เนี่ยครับที่มันแตกต่างจากทุกบริษัททั่วโลกนะ Binary ของ Crowd1 ปกติถ้าเราพูดถึงเรื่องของ binary นะส่วนใหญ่คือเอาคะแนนฝั่งอ่อนมา balance ฝั่งแข็งผมยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเกิดสมมติว่าฝั่งแข็งมี100คะแนนไอ้ฝั่งอ่อนมี100คะแนนฝั่งแข็งมี100คะแนนเขาเรียก balance กันใช่ไหมก็100 balance 100เอาข้างใดข้างหนึ่งคูณเปอร์เซ็นต์แต่ Crowd1 ไม่ใช่นะครับถ้า Crowd1 คือฝั่งซ้ายมี100ฝั่งขวามี100เอา100บวก100แล้วคูณด้วย 10% ออกมาเป็นยูโรแต่เขาไม่ได้จ่ายแค่100บวก100ครับ Crowd1 จ่ายฝั่งแข็งมากถึง3เท่าของฝั่งอ่อนผมยกตัวอย่างง่ายๆดูถ้าสมมุติว่าฝั่งอ่อนมี100ฝั่งแข็งมี300สามารถเอา100ไปบวก300เท่ากับ400คูณด้วย 10% เราจะมีรายได้เท่ากับ40ยูโรเลยจริงไหมครับหรือถ้าเกิดฝั่งอ่อนมีอยู่100ฝั่งแข็งมี200ก็เอา100บวก200เลยครับเขาใช้คะแนนฝั่งแข็งเนี่ย สูงสุดคือ3เท่าของฝั่งอ่อนที่เหลือเก็บไว้คิดต่อไปที่เหลือคืออะไรหมายความว่าไงปกติคำว่าฝั่งแข็งคือคะแนนมันเยอะอยู่แล้วถูกไหมสมมุติว่ายกตัวอย่างว่าฝั่งแข็งมี1,000คะแนนมี10,000คะแนนแล้วกันฝั่งแข็งมี10,000คะแนนฝั่งอ่อนมาแค่1,000เดียว พันเนี่ยมันไปจับ3เท่าของพันคือเท่าไหร่ครับ3,000ถูกไหมครับก็1,000ไปบวก3,000ฝั่งแข็งเท่ากับ4,000และคูณด้วย 10% เราจะได้มีเงินเท่ากับ400ยูโรนะครับแต่ที่เหลือครับก็ 3,000 ไปลบหมื่นเหลือ 7,000 เก็บไว้คิดในรอบต่อไปอันนี้การตลาดแบบนี้มันสอดรับกับคำว่า fear of loss หมายความว่าไงครับถ้า fear of loss มันเดินได้เร็ว4 4แตก4จะกลายเป็น16ถูกไหม16คนก็ต้องอยู่องค์กรซ้ายและขวาของเราคะแนน16คนนี้ลองคูณ90 point สิครับเพราะว่าคะแนนแพ็กเกจไว้เนี่ย99ยูโรเนี่ยมันเท่ากับ90 point นะเราได้90 point มาคำนวณผลประโยชน์เพราะฉะนั้นทุกคนที่เกิดขึ้นในโครงสร้างซ้ายและขวาเอา90คูณเลยครับ4 16 16คนเข้าใจแบบเดียวกันแนะนำได้64คน64กลายเป็น256 256กลายเป็นเท่าไหร่ครับ1,024 1,024กลายเป็น4,096นั่นหมายความว่าการเคลื่อนคนด้วยระบบของ Fear of Loss มันต้องถูกวางโครงสร้างเป็น binary เอา 4,096 คูณ 90 เข้าไปสิครับท่านจะมี point เท่าไหร่แล้วคูณด้วย 10% ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าการทำการตลาดแบบ binary ที่ถูกวางโครงสร้างแบบนี้แล้วเอาคะแนนอ่อนบวกแข็งเนี่ยเขาจำกัดรายได้หรือคุม overpay ด้วยนะครับถ้าท่านเป็นตำแหน่ง White Black Gold สองสองสามตำแหน่งนะครับ White Black Gold นะครับท่านจะได้รับสูงสุดจากโครงสร้างการคำนวณ binary นะครับสูงสุดไม่เกิน 10,000 ยูโรต่อสัปดาห์น้อยน้อยหรือเยอะครับ10,000 ยูโรต่อสัปดาห์ก็ไม่น้อยนะแต่ถ้าเกิดท่านเป็นตำแหน่งไทเทเนียม 2,499 ยูโรนะครับท่านจะได้สิทธิ์เต็มที่ก็คือว่าสามารถรับรายได้สูงสุด 20,000 ยูโรถึง 75,000 ยูโรคำว่าถึงคืออะไรครับมันมีตำแหน่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะรับสูงสุดอยู่ที่ 75,000 ยูโรต่อสัปดาห์แต่ท่านได้แน่ๆครับเมื่อเป็นไทเทเนียมนะครับ 20,000 ยูโรต่อสัปดาห์มันก็ไม่น้อยนะครับในการทำธุรกิจแบบ Network Marketing เพราะว่า แรก ๆ ดูเหมือนคนมันน้อย แต่พอเกิดการเหวี่ยงนะครับ เกิดการเขาเรียกว่ารอบมันเร็วอะรอบมันใหญ่ขึ้นเนี่ยจากเนี่ย4เป็น16 6 16เป็น64 64กลายเป็น256 256กลายเป็น1,024พอ1,024กลายเป็น4,000เลย4,000กลายเป็น16,000เงี้ยนั่นหมายความว่ามันเกิดการและกดทวีคูณนะดังนั้นในตัวของ network แบบนี้เมื่อท่านทำถึงจุดหนึ่งนะครับท่านจะกลายเป็นเศรษฐีรายได้หลักล้านหลัก10ล้านได้เลยหมายความว่าไงท่านดูนะถ้าท่านแนะนำคน4คนได้ภายใน14วัน4 16 64รวมเบ็ดเสร็จนะครับถ้า8รอบใช้เวลาแค่กี่เดือนครับ8รอบ4เดือน4เดือนท่านรู้ไหมว่าลงลึก8ชั้นนะท่านได้30ล้านบาทครับนี่คือที่มาของเงินล้านจากเงิน 4,000 บาทครับเทปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ โอเคอันนี้จะเป็นเทปพิเศษก็ได้นะเพื่อที่จะอธิบายเรื่องของรายได้ที่ไม่ได้มาจากแพ็กเกจนะครับท่านต้องยอมรับนะครับว่าแพ็กเกจคือสิ่งที่เราซื้อเข้าไปใช่ไหมแล้วเราก็ได้โปรแกรมการเรียนรู้ในโปรแกรมการเรียนรู้มันมีต้นทุนอยู่มันมีกำไรแล้วก็มาจ่ายเรา เราจะต้องแนะนำใหม่เท่านั้นเราถึงจะได้เงินจากแพ็กเกจแต่เมื่อ เราเปิดแพ็กเกจตอนแรกที่จำได้ไหมครับว่าเราอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นของบริษัทเรามีตัวหนึ่งแถมเข้ามาเรียก Crowd1 Reward นะครับเทปนี้จะมีการได้พูดเรื่อง Crowd1 Reward Crowd1 Reward เป็นตัวที่แถมเข้ามาในแพ็กเกจ Crowd1 Reward สามารถเพิ่มพูนได้ถ้าท่านเปิดแพ็กเกจไว้ท่านจะได้50แต้มเปิดแพ็กเกจ Black จะได้150แต้มเปิดแพ็กเกจ Gold จะได้500แต้มเปิดแพ็กเกจไทเทเนียมนะครับ2499นะครับท่านจะได้ทั้งหมด 1,750 แต้มแต้มนี้มีผลยังไงกับเรานะครับคือทุกท่านต้องยอมรับนะครับว่า Crowd1 เป็นแพลตฟอร์มที่ระดม Big Data ทั่วโลกเมื่อมี user มากนะครับ Crowd1 มีเป้าหมายคือว่าเขาก็ไปจับกับธุรกิจที่เป็นอุตสาหกรรมเกมอุตสาหกรรมความบันเทิงทั้งหมดที่อยู่บนมือถือดังนั้นนะครับทุกอุตสาหกรรมหรือทุกแพลตฟอร์มที่เข้ามา join กับ Crowd1 หรือเข้ามาเป็น partner Crowd1 นะครับ Crowd1 มีหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกใน Crowd1 เข้าไปใช้บริการเติมเงินเล่นเกมใช้บริการห้องพักไลฟ์เทนว่ากันไปที่เป็น product ของ Crowd1 นะหรือ Crowd1 ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้คนที่ไม่เป็น member ด้วยเข้าไปใช้บริการใน Crowd1 ในแพลตฟอร์มที่มา join กับ Crowd1 นะครับทุกการจอยหรือทุกการเติมเงินเล่นเกมทุกการใช้บริการห้องพักต่างๆทั่วโลกนะครับ Crowd1 มีกำไรครับ Crowd1 มีกำไรแล้ว Crowd1 ไม่ได้เก็บไว้คนเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆเขาไม่มีระบบการจ่ายให้กับเราใช่ไหมเขาก็เก็บกำไรไว้คนเดียวแต่ Crowd1 เฉลี่ยจ่ายผลกำไรนี้เข้าสู่กระเป๋าเราด้วยนะครับในฐานะที่เราเป็นนักการตลาดเป็นเหมือนกับผู้ที่ทำให้ user ของ Crowd1 เพิ่มขึ้นนะครับเขาปันผลแบบไหนรู้ไหมเงิน 100% นะครับวิธีการของ Crowd1 คือว่าเขาเอากลับไปแค่ 20% เองเพื่อจะไปพัฒนาแพลตฟอร์มของเขาส่วน 80% นะครับแบ่งเป็น2กองกองแรกที่ผมจะพูดตอนในคลิปนี้คือเรื่อง Crowd1 Reward 40% นี้กองไว้นะครับในหน้าตักของตัวเองนะครับเก็บรวบรวมไว้ครบ 3 เดือนนะต้องใช้เวลาถึง 3 เดือนนะครับแล้วก็ปันผลตามแต้มปันผลตามแต้มที่คนถือครองอยู่ดังนั้นนะครับไอ้แต้มตัวนี้ครับมัน ก็มีผลตรงที่ว่าถ้าท่านมีแต้มเยอะก็ได้รับการปันผลเยอะเขาคำนวณตามแต้มไงวิธีการปันผลคือคำนวณตามแต้มยกตัวอย่างอย่างที่ครั้งที่แล้วเนอะที่เขาเริ่มปันผลใน Crowd1 Reward 1,000 Crowd1 Reward ท่านได้1ยูโร 1,000 Crowd1 Reward ท่านได้1ยูโรทำไมดูมันห่างกันเยอะมากทำไมดูมันได้น้อยมากทุกท่านดูนะครับว่าวันนี้ทุกแพ็กเกจที่เปิดขึ้นมันมี Crowd1 Reward จริงป่ะบริษัทเพิ่งเริ่มเปิดแพลตฟอร์ม Affilgo ที่ผ่านมานะเปิดแพลตฟอร์ม Affilgo แล้วก็เพิ่งเปิดแพลตฟอร์ม Life 10 Miggster นะครับยังไม่เปิดเลยครับเปิดวันที่14พฤศจิกายน Epic Lotto เปิดวันที่19ธันวาคมปีหน้าจะเป็นเรื่อง Entertainment ทั้งหมดวันนี้นะครับแค่2แพลตฟอร์มนี้มันยัง 1,000 ยูโร 1,000 Crowd1 Reward เท่ากับ1ยูโรนะครั้งที่2ที่ผ่านมานะครับประมาณ900กว่า Crowd1 Reward ประมาณ970ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับที่คำนวณดูนะครับเท่ากับ1ยูโรนั่นหมายความว่าผลประกอบการของ Crowd1 เริ่มดีขึ้นแต่ในขณะเดียวกันนะครับทุก user ที่เปิดขึ้นเนี่ยมันมี Crowd1 Reward อยู่และเมื่อมันมี Crowd1 Reward อยู่ผมเลยเห็นชัดเจนว่าภาพชัดเจนก็คือว่าวันนี้นะครับมันเหมือน Crowd1 Reward เนี่ยมันล้นตลาดมันเยอะแต่ในขณะเดียวกันกำไรของ Crowd1 เนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นถูกไหมมันเลยปันผลกลับมาน้อยหน่อยแต่ทุกท่านครับวันนี้เขาประกาศชัดเจนนะครับว่า Crowd1 Reward จะมีให้เฉพาะในช่วงนี้เท่านั้น คนรุ่นหลังนะครับเมื่อเขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการคนรุ่นหลังไม่มี Crowd1 Reward แล้วท่านคิดว่าเมื่อท่านถือครอง Crowd1 Reward อยู่ปัจจุบันนี้ครับกับการเจริญเติบโตของแพลตฟอร์ม Crowd1 เนี่ยมันจะเริ่มใกล้เคียงกันเรื่อยๆนะเมื่อ Crowd1 Reward ไม่มีกับคนใหม่คนเก่านะครับที่ถือครองไว้กับการตลาดใน Crowd1 มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะในวันข้างหน้านะอาจจะกลายเป็น100 Crowd1 Reward เท่ากับ1ยูโรก็ได้หรือ1 Crowd1 Reward เท่ากับ1ยูโรก็ได้ไม่มันมีอะไรมันมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งหมดครับนี่คือเขาเรียกว่าสิทธิประโยชน์ของการที่เราเริ่มต้นกับบริษัทครั้งแรกณปัจจุบันนี้ที่ก่อนเปิดตัวขอบคุณมากๆครับในเทปนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวต่อไปจะพูดเรื่องของคำว่า Leader Pool นะครับในเทปต่อไปครับสวัสดีครับ